ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปแล้วนะคะ ทีแรกก็ตั้งน้ำให้เดือด ใส่น้ำพริกแกงลงไปนะคะเพื่อนๆ เนาะ ใส่น้ำพริกแกงลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่อันนี้ ใส่ผักปังลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ผักปังลงไป ผักปังนี่จะเป็นผักที่เปื่อยไวนะคะ ยุ่ยไวนะคะ เดี๋ยวเราใส่ผักปังไปนะ ใส่ผักปังไปก่อน เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่แหนมลงไป แกงผักปังใส่แหนม หรือใส่จิ้นส้มนะคะ เดี๋ยวเราคนนะ คนสักพักนะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ใส่หมูส้มนะคะ หมูส้มลงไปนะคะ นะ หมูส้มหรือแหนมหมูนะคะ ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ แกงผักปังใส่แหนม กำลังเดือดเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ แกงผักปัง แกงผักปังใส่แหนม ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ แกงผักปังใส่แหนมหมู ผักปัง ผักปังนะคะเพื่อนๆ ดูนะ ผักปังยอดอ้วนมากๆ เลย ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นะ แกงผักปังใส่หมูส้มนะคะ นะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นะ แกงผักปังสูตรบ้านๆ นะคะ ผักปังยอดใหญ่มากเลย ซึ่งเป็นผักที่มีประโยชน์นะคะ เป็นผักพื้นบ้านนะ ช่วยในการระบบขับถ่ายอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมากินแกงผักปังกันนะคะ